สวัสดีค่ะ พบกับแม่มดและก็ Mom Diary อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มดจะมารีวิวเก้าอี้นวดตัวหนึ่ง ซึ่งจะต้องเท้าความไปก่อนว่าก่อนหน้านี้คือมดได้ซื้อแล้วก็ได้ใช้เก้าอี้นวดของ Rester อยู่แล้วนะคะ แต่ก่อนหน้านี้จะเป็นรุ่นโนวาซึ่งก็จะเป็นรุ่นเล็กที่สุดเนาะส่วนวันนี้จะมีกระเถิบมาอีกรุ่นนึง มันจะเป็นแบบว่ารุ่นที่กระเถิบขึ้นมาแล้วก็นวดได้ครบเลย โอเค งั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับเจ้าเก้าอี้นวดตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ Rester รุ่น VIVA นั่นเองค่ะ ชุบ โอเค เรามาดูจากภายนอกกันก่อน หนึ่งเลยที่ชื่นชอบทาง Rester เพราะว่าเขาออกแบบเรื่องดีไซน์หรือว่าเรื่องสีต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเข้ากับบ้านสไตล์ของเราได้ง่าย แล้วก็2วัสดุรุ่นนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นหนัง นี่ตรงนี้จะเป็นหนังเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหนังทั้งหมดนะคะ และซึ่งการออกแบบเขาอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม control ต่างๆ ซึ่งค่อนข้างที่จะครบเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะ control ง่าย ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์เนาะ เวลาเราจะมีช่วงที่แบบเล่นๆอยู่เราก็วางเก็บหรือว่าใครโทรมาเราก็จะได้ไม่พลาดการสื่อสารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น USB เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะบลูทูธเพลงออกมาทางนี้ได้ ชิลๆ อย่างเวลามดทำมดก็จะชอบเปิดที่มันเป็นพวกเพลงแบบสปาเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วตรงเก้าอี้เนี่ย อันเนี้ยมันจะแตกต่างจากเดิมตรงที่ว่ารุ่นเล็กเนี่ยมันจะไม่มีนวดบ่า ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ไว้นวดบ่ามันจะมีถุงลมนวดบ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นที่นวดแขน ซึ่งรุ่นเก่าจะไม่มีทีนี้เรามาลองนั่งให้ดูดีกว่าว่าหุ่นมดสูง160นั่งเราจะเป็นยังไงเนาะมาเริ่มทำงานกัน เฮ้ยบอกเขาก็นิ่มอยู่ เราก็จะเปิดเครื่องนะคะ แล้วก็สามารถที่จะบิด เลื่อนโปรแกรมต่างๆได้ ซึ่งอันนี้เขาจะมีทั้งหมด 8 โปรแกรมด้วยกันนะคะ อันนี้เนี่ยอย่างโปรแกรมแรกนะคะ จะเป็นโปรแกรม Full Body อันนี้ก็จะเป็นการนวดผ่อนคลายทั่วร่างกายนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเหมาะกับแบบว่าเราแบบเมื่อยมาแบบวันนี้เมื่อยทำงานทั้งวันคือเมื่อยทุกส่วนนะเราต้องการนวดทุกส่วนคือจัดเต็ม ซึ่งโดยโปรแกรมเขาเนี่ยก็จะถูกเซตที่การทำงานโปรแกรมละ 15 นาทีนะคะ เนี่ยเขาก็จะเริ่มนวดไปทีละส่วน อันนี้แขนก็เริ่มบีบนวดละ คนชอบนวดอะมันควรมีมากเลยนะเนี่ยเอาจริง แล้วขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มาที่ คอ ซึ่งรุ่นเนี้ยลูกกลิ้งเขาก็จะมีทั้งหมด 8 นะคะ ซึ่งต่างจากรุ่นเก่ารุ่นเก่าจะมีแค่ 6 มันก็จะทั่วมากกว่า เนี่ยก็คือการทำงานขาเขาก็บีบนวดไป แขนก็คือนวดบ้างผ่อนบ้างไหล่บ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะพยายามนวด โปรแกรมที่ 2 จะเรียกว่าโปรแกรม Pro โปรแกรมนี้มันเหมาะสำหรับว่าคุณนั่งขับรถนานๆ หรือว่าคนที่นั่งอยู่กับที่นานๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะนวดตั้งแต่เลยเอวขึ้นมานิดนึง แล้วก็ไล่ลงไปที่สะโพก เขาก็จะเน้นตรงนี้ และแขนก็ไม่ทิ้งนะคะ แขนก็ยังคงบีบอยู่ ซึ่งอันเนี้ยถุงลมอะรุ่นเนี้ยมันก็จะเพิ่มจากรุ่นเก่าที่มดเคยรีวิว ก็คือรุ่นเก่าจะมีถุงลม 2 อันนี้จะมี 3 แล้วก็อันเนี้ยที่เพิ่มมาก็คือมันจะอุ่นขึ้นตรงบริเวณเอวนะคะ ซึ่งเหมือนกับเวลาเราประคบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยประคบร้อนประคบอุ่นมันก็จะช่วยผ่อนคลายเฉพาะจุดนะคะ ต่อไปโปรแกรมที่ 3 เนี่ยจะเป็น neck and shoulder นะคะ ก็คืออันเนี้ยเขาจะไปเน้นสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ office syndrome อะก็คือนั่งทำงานนานๆ ปวดคอ ปวดไหล่ ปวดหลังอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ช่วยได้ เฮ้ยนี่สบายมากเลยอะ เนี่ยชอบการนวดคอนวดอะไรอย่างงี้มากเลย ดีมากอะ มันฟินมากเลยนะ นี่เห็นไหมเขาคอฉัน ตึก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 นี่อันนี้ดีมากดีมาก โอเค เดี๋ยวจะหลับ โปรแกรมที่ 4 จะเป็นโปรแกรมที่เขาเรียกว่า sleep ก่อนที่คุณจะเข้านอน คุณแวะมานวดสักหน่อย เพื่อการนอนหลับที่สบายยิ่งขึ้น แล้วก็หลับลึกมากขึ้นนะคะ มันจะผ่อนคลาย โปรแกรมที่ 5 เนี่ยจะเป็นโหมดนวดกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตระหว่างวัน เขาก็จะบีบนวดที่เท้า แล้วก็ตรงสะโพกพร้อมๆกันนะคะ ก็จะคลึงสะโพกก็ขึ้นเอวมาปุ๊บปุ๊บหลัง เขาคงความรู้สึกเหมือนที่เราแบบนวดกระตุ้นเพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดีอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้ก็คือถ้าเราอยากจะปรับนอนไปเลย มันสามารถที่จะนอนได้ถึงประมาณนี้เลย แล้วก็ปรับตั้งได้ตั้งได้ในระดับนี้แล้วก็เก้าอี้ตรงเก้าอี้นอกจากว่าจะมีนอนกับนั่งแล้วนะคะ ก็จะมีโหมดเขาเรียกว่าโหมด Gravity ก็คือมันจะเป็นโหมดที่นอนแบบไร้แรงกดทับนะคะ จะนอนนวดได้สบายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต่อมาเรามาลองเชื่อมต่อบลูทูธกันดีกว่าว่าเพลงมันจะยังไงบ้าง ปกติก็คือจะเปิดเข้าตรงบลูทูธเนาะนี่มันก็จะขึ้นมาเลย เพราะว่าเครื่องมันถูกเปิดอยู่นะคะ เราก็จะเชื่อมต่อเรามาลองเปิดเพลงแบบสบายๆ นี่แล้วก็เปิดเพลงสปา ซึ่งเพลงมันก็จะอยู่ สองหูเราพอดีใกล้ๆ วิชิลมากขอโหมด sleep สักทีนึง นี่ดีจริง แล้วเสียงโอเคด้วยค่ะ เสียงแบบใสสบายหูมาก ซึ่งนอกจากนี้นะคะมันก็จะมีโหมดกำหนดการนวดเองจะมีการคลึงเคาะเบาเคาะแรงขึ้นกดจุดแบบเบากดจุดแบบแรงขึ้นแล้วก็มีทั้งเคาะกับคลึงแล้วก็เคาะกับนวด รวมไปถึงลูกกลิ้งนะคะซึ่งการเลือกโหมดกำหนดการนวดเองเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการกดนะคะ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะคะตรงนี้ค่ะเพื่อดูที่จุดนั่นเองแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีโหมดนวดเฉพาะส่วนแล้วก็ทั่วร่างกายโดยถุงลมเนี่ยจะมีทั่วร่างกายเลยแล้วก็จะมีการปล่อยความร้อนเพิ่มความสบายให้เราด้วยนะคะส่วนลูกกลิ้งที่เท้าอย่างที่บอกไปค่ะเราก็สามารถที่จะปิดได้เปิดได้สำหรับคนที่ไม่ชอบนั่นเอง โอเคก็คือว่ามันเป็นเก้าอี้นวดรุ่นขนาดไม่เล็กสุดซึ่งมีราคาที่สมเหตุสมผลด้วยความที่โหมดมันค่อนข้างเยอะสามารถนวดได้ครบวัสดุแล้วก็สีอะไรอย่างเงี้ยมันเสมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งของเรานั่นเองนะคะถ้าจะบอกว่าคุ้มค่ากับการเสียเงินไหมก็ค่อนข้างคุ้มเลยถ้าอยากจะลองก็สามารถที่จะลองเจ้าตัว Rester VIVA ตัวเนี้ยได้นะคะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเอาไว้ให้วันนี้การรีวิวนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจว่าฉันจะเอาเก้าอี้นวดรุ่นไหนดีอะไรอย่างเงี้ย Rester ก็คือเป็นหนึ่งแบรนด์ที่โมเชียร์เพราะว่าโมใช้จริงนะคะโอเควันนี้ Mom Diary และแม่มดบ๊ายบายไปก่อนนะคะไปนวดต่อก่อนละบ๊ายบาย เอาหมดอะไรดี นอนไปเลย
Mom Diary.